สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ข่าวกลม น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ
หลวงปู่พัฒน์ เกจิดัง เจ้าพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลสมเด็จองค์ปฐมรุ่นบูชาพระคุณ เพื่อหารายได้สร้างพระอุโบสถใหม่ ณ วัดลำประดาเหนือ จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลของวัดราชสามัคคี หรือวัดลำประดาเหนือ ตำบลวังตะกู อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร โดยพระราชมงคลวชราจารย์ หรือหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโม พระเกจิอาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการปลุกเสกวัตถุมงคล เพื่อหาทุนจากผู้มีจิตศรัทธาสร้างพระอุโบสถ ซึ่งวัดราชสามัคคียังไม่มีพระอุโบสถ ดังนั้นทางวัดจึงได้จัดพิธีขึ้น เพื่อเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระอุโบสถในครั้งนี้ และก่อนที่จะถึงช่วงพิธีสำคัญนั้น พระครูวิจารณ์วิหารกิจ เจ้าอาวาสวัดสุขุมาราม ประธานเจ้าพิธี ได้ทำพิธีปล่อยพันปลาจำนวน ยี่สิบสี่ ถุง รวม สองพันสี่ร้อย ตัวในสระของวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรภายในบริเวณวัด กระทั่งถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระราชมงคลวชราจารย์ หรือหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโม ได้เดินทางมาถึง พร้อมทั้งฉันเพลและทักทายญาติโยม ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที พิธีปลุกเสกวัตถุมงคล สมเด็จองค์ปฐมรุ่นบูชาพระคุณได้เริ่มขึ้น พระราชมงคลวชราจารย์ หรือหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมประธานพิธี พร้อมด้วยพระครูวิทิตปัญญาวุฒิ เจ้าอาวาสวัดบ้านน้อย ตำบลบ้านน้อย อำเภอโพทะเล พระครูพิบูลธรรมทัศน์ หรือหลวงพ่อแสวง เจ้าอาวาสวัดโพแดน พระครูวิมลปุญญาภรณ์ หรือหลวงพ่อพิมพ์ เจ้าอาวาสวัดพฤกษวรรณ พระครูพินิจวรคุณ หรือหลวงพ่อมานพ เจ้าอาวาสวัดเวียงกลาง อำเภอบางมูลนาก และพระอธิการสมจิตชนังสิโก เจ้าอาวาสวัดลำประดาเหนือ เข้ากรรมฐานพิธีแผ่บารมี โดยมีประชาชนเข้าพิธีเป็นจำนวนมาก และสำหรับผู้มีจิตศรัทธาต้องการบริจาคเงินร่วมสร้างพระอุโบสถของวัดลำประดาเหนือ สามารถบริจาคได้ที่ชื่อบัญชีพระครูวิจารณ์วิหารกิจ เจ้าอาวาสวัดสุขุมาราม เลขที่บัญชี หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ธนาคารกรุงไทย สาขาบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สี่ ห้า แปด